มาแล้ว
เออ เฮ้ย
ชาวลิต
ว่าไงคุณเรียกผมมาไหม
เฮ้ย เกิดเรื่องใหญ่แล้วชาวลิต
เกิดอะไร
ผมได้ยินเสียงปืนมาจากเอ่อทาง น่าจะทางธนาคารหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ ผมอยู่ในธนาคารผมโดนปล้นตังไปเนี่ย
เอ้าจริงเหรอ
คุณมีอะไรข่าวอะไรไหมล่ะ
คุณคุณโดน
ใช่ผมโดนไปสิบเก้าล้าน
เออแล้วคุณเห็นกระเป๋าสี่ใบไหมตอนที่เขาปล้นไปน่ะ
เห็น มีคนพวกมันเข้าไปปล้นแล้วพวกมันสะพายกระเป๋าสะเพาสะพายข้างออกมาจากธนาคาร
เรื่องใหญ่แล้ว กระเป๋าใบนั้นมัน
ทำไมอ่ะ
กระเป๋าใบนั้นมันสำคัญมาก
งั้นมามาคุยกันลับๆอ่ะ แบบนี้ ถ้ามันสำคัญนะคุยกันตรงนี้
เฮ้ย
ผมไม่ไว้ใจไอ้ฝาแฝดคู่นั้น
โอเค
แสดงว่ามันต้องสำคัญมากสิถึงขนาดถึงกระทั่งประเสริฐต้องเรียกผมมาคุยเนี่ย
ใช่มันสำคัญมากๆเลยคุณชาวลิตคือ มันเป็นเงินของแก๊งแต่ละแก๊งอ่ะที่ต้องส่งมอบให้กับตุลาการคุณคุณก็เคยเจอตุตุตุลาการแล้วนี่
ที่ใส่หน้ากากสัตว์นะนะ
ใช่
อ่า
คือ
แล้ว
ผมอยากจะให้ให้คุณไปตามหากระเป๋าให้ครบทั้งสี่ใบได้ไหม
คือ เอา ให้ผมไปตามหากระเป๋าผมก็ต้องตามตังค์ผมอยู่แล้วแต่คุณจะเอากระเป๋าไปทำไมกระเป๋ามีอะไรกระเป๋าในกระเป๋าที่มันไปปล้นจากธนาคารกลางอะมีอะไร
มันก็มีเงิน แต่ผมไม่ได้สนใจเรื่องเงินเท่าไหร่หรอก ผมสนใจกระเป๋าใบหนึ่งน่ะ
หมายความว่าไง กระเป๋าใบหนึ่ง
มัน ใช่มันมีกระเป๋าใบหนึ่งที่ใส่เพชรไว้อยู่อะ
กระเป๋าใบหนึ่งใส่เพชรเหรอ
ใช่สามใบเป็นเงินอีกใบหนึ่งเป็นเพชร ผมอยากให้คุณน่ะ
เท่ากับว่าผมต้องตามหาอ่า
ใช่ผมอยากให้คุณน่ะตามหาให้เร็วกว่าตุลาการให้เร็วกว่าแก๊งให้เร็วกว่าตำรวจอย่าให้ใครได้ไปก่อน
ให้ผมเอากระเป๋าได้ให้ผมหากระเป๋าให้เจอก่อนตำรวจว่างั้นเถอะ
ใช่ก่อนตำรวจก่อนทุกแก๊งก่อนตุลาการ ผมจ้างคุณหนึ่งร้อยล้านโอเคไหม
ค่าหากระเป๋าใบใบไหน
ใบที่มีเพชร ส่วนใบอื่นคุณจะไปทำอะไรก็เรื่องของคุณ
โอเคงั้นเงินส่วนต่างถ้าผมได้ผมยึดนะ
ยึดเลยผมไม่สนใจ
แต่แต่ใบที่มีเพชรให้เอามาคืนให้คุณถูกไหม
ใช่ มันสำคัญมาก คุณต้องรีบไปแล้วล่ะ
โอเคงั้นผม ผมรับงาน ผมพอลูกน้องผมน่าจะรู้แล้วอยู่ที่ไหน
โอเค โอเค ผมต้องยืมมือดีจากคุณเลยล่ะ
เนี่ย
อ่า ยังไงเดี๋ยวผมส่งอาหลิวไปช่วย
ใจเย็นใจเย็นพี่บอยะคุณโก๊ต
อาหลิว
ปากมันไม่ดีเองอะช่วยไม่ได้
ครับเฮีย
อาหลิวไปช่วยคุณชาวลิตตามหากระเป๋าให้หน่อย
รับทราบ
คุณประเสริฐให้ให้อาหลิวมาช่วยงานผมเหรอ
ใช่ผมอนุญาต
คนอย่างนี้เนี่ยนะจะมาช่วยงานเรานะ
เฮ้ยอาโกด
คนที่หักหลังพวกพ้องอย่างเงี้ยนะ
หักหลังเหรอ
เอา
คนที่ทิ้งพวกเราไป
ว่าหักหลัง
เออ
อย่างเงี้ยเหรอ
อะไรหรือ
ตอนนี้ไม่ใช่เวลาทะเลาะกันครับ
เอาเถอะรีบไปหาเงินก่อน โอเค อ่าตอนนี้คุณโก๊ต
ว่าไง
สัญญาณอยู่ที่ไหนในเมืองตอนนี้
ผมเช็คแป๊บหนึ่งแล้วกัน
คนไปอยู่ที่ไหนกัน ได้ อาหลิวเช็คสัญญาณด้วยตอนนี้ คนในเมืองไปแออัดอยู่ที่ไหนโดยเฉพาะพวกแก๊งต่างๆเช็คเลย
โอเช็คละ เขากำลังตรงไป รังของแฮงกี้อ่ะ
คุณชาวลิตคุณต้องจำไว้ว่า
ลัง
ใช่
คุณต้องจำคุณต้องจำไว้ว่า
ว่าไง
ถ้าตุลาการ หรือตำรวจได้กระเป๋าไปเมืองนี้จะพินาศแน่นอน
โอเค พวกเราทุกคนเตรียมอาวุธให้พร้อม บุกไปลังแยงกี้ตอนนี้ทุกแก๊งไปลังแยงกี้แล้วต้องได้ของก่อนทุกแก๊งนี่คือแผน
ทราบ
ไอ้เช้ารถมึงอยู่นี่
เฮ้ย
ไอ้สองคนก็ไปช่วยหา
โอเคโอเค
เฟยหลง
งั้น
เออ
คุณประเสริฐผมฝากเอ้ยงั้นงั้นมึงเอา
เออ ตามรู้แล้วนะ
มึงเอารถคันดำคุณโก๊ตไปด้วย
มันมันตีไฟรถมึงอะ
ใครตี
ว่าไงแล้วคุณชาวลิต
เฟยหลง
ไอ้ไอ้พวกนั้นเลย
ตามวัวมา
ข้างหน้าเป็นรอยเลย
เออเออ
คุณจะฝากอะไรผมนะ
ไป
ไปด้วยไปด้วย
นำเลยนำเลยตรงไหนนำ
ไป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 
ข้างในข้างในรถว่างอยู่คันนึง
ไม่รู้ครับแต่ว่าผมอยากรู้ข้อมูลจากประเสริฐคุณคิดว่าผมจะทำงานให้ประเสริฐไหมล่ะ กระเป๋าตอนนี้เท่ากับว่า detail คือกระเป๋ามีสี่ใบ ใบที่สำคัญที่สุดเป็นใบที่มีเพชรอยู่ในกระเป๋า ดังนั้นผมต้องไปเอากระเป๋าใบที่มีเพชร ถ้าเอามาให้กับประเสริฐได้ผมจะได้เงินหนึ่งร้อยล้าน และคิดเหรอว่าประเสริฐ มึงจะได้เพชร แล้วมึงจะได้เงินหนึ่งร้อยล้าน ฝันไปเถอะ รอดูเลยครับ วันนี้ต้องขอโทษด้วยเรื่องอ่าสัญญาณภาพที่ขัดข้องนะครับน่าเป็นระบบของ Facebook นะฮะตอนนี้หายแล้วนะครับความคมชัด หนึ่งพันแปดสิบ เหมือนเดิมนะครับ โว้ย
ชลิตผิด
เร็วเถอะ อย่าแตกขบวนนะ
มึง
โอเคครับเราจะบุกรังแยงกี้ ตอนนี้ต้องเคลื่อนที่เร็วแล้วครับ โหเต็มเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย พวกเราไปถึงก่อนไปถึงก่อนแก๊งแรกเลย
ได้
บิลลี่มาตามทุกคนมารวมที่กู กระโหลกเงินมา
เฮ้ยมานี่เร็ว
เอามาละ
เฮ้ยเข้าไปเลยเข้าไปเลยอย่าให้มันแย่งได้ไปเข้าไปเลย
อะไรกันอ่ะ
เข้าไป
ไปค่ะ
กูลืมกูไม่มีปืน
คุณตำรวจนี่ไงยังกี้
เฮ้ยอะไรกัน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย แค่นี้มึงมาทำอะไรกันวะเนี่ย
อย่าขยับอย่าขยับ
มาทำอะไรกันเยอะแยะวะ
เออมากันทั้ง
พวกมึงหมดหนทางแล้ว
อะไรอะไร
อะไร
คุณถูกตกเป็นผู้ต้องสงสัยขโมยเงิน
ขโมยเงินอะไร
คุณมีหลักฐานหรือเปล่า
อ่าไม่มีผมจะมาเหรอมีสินะ
คุณมากล่าวหา
ผมเป็นพยานได้ คนเสื้อเขียวพวกนี้แหละคือคนที่ปล้นธนาคารมันเอาเงินผมไปสิบเก้าล้านแล้วก็เอากระเป๋าไปด้วย
กระเป๋าอะไรวะ
เฮ้ยพูดดีพูดอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่อง
มามอบมอบของที่ขโมยออกมาให้หมดมามอบออกมาคืนมา
คืนอะไรคุณตำรวจ
ขโมยด้วยเหรอ
กันนานะไว้ด้วยนะ
จะให้คืนอะไรครับคุณตำรวจ
ผมไม่รู้เรื่องผมอยู่กันตรงนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว
ใช่ครับ
ผมเป็นพยานได้ไอ้แก๊งนี้แหละเป็นคนปล้นมึงปล้นใครไม่ปล้นมึงปล้นตังมาเฟียทั้งเมืองเหรอ
เฮ้ยพูดให้มันดีๆนะชาวลิต เอาอะไรมาพูดวะน่ะ
มึงอย่ากล่าวหากันง่ายๆอย่างนี้สิวะไอ้ตาแพนด้า
มึงส่งของมาดีกว่าถ้ามึงไม่อยากตาย
ของอะไร
ของอะไรวะ
ไม่รู้เรื่องเว้ย
เดี๋ยวนะ
เอาเงินกูคืนมา
นี่มันเป็นกฎของพวกแกนี่ กล้ามากนะที่ไปปล้นเงินมาน่ะ
ถ้าคุณพูดคุณก็เดินไปพูดดี
ๆแล้วผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ไหน
ผู้หญิงคนไหน
ก็มันเป็นพวกเดียวกันน่ะ
เฮ้ยอะไรของแกวะบิลลี่
คุณหมายถึงใครอ่ะ
กระเป๋าใบนั้นอยู่ที่ไหน
มันกระเป๋าอะไรคุณสวมันกระเป๋าอะไร
ไอ้พวกสกปรก
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ที่สกปรกตกสกปรกแล้วยังทำตัวต่ำๆอีกเหรอ
พี่แอบบี้ใจเย็นๆค่ะ
Shut the fuck up ไปเลยนะครับ
ไม่น่า
คุณลูน่าถอยมา
เป็นได้แค่พวกแก๊งขายยา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคนกลางโล่มาถอยมาดิ
ตำรวจไปเอามาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้
จับให้หมดใส่กุญแจมือให้หมด
มึงก็บอกมึงก็บอกไปสิว่ามึงขโมยไปอ่ะมึงบอกเลย
กูไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
ของคืนมา
เอาเงินกูคืนมา
จับมัน
เงินอะไร
เงินอะไรวะ
อย่าหนีนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
จับให้หมด
มันมีเงินกูอ่ะ
จับเลยครับจับเลยครับ
What the fuck you do bro
คุณตำรวจ
เฮ้ย
สมหน้าสมหน้า
ต้องเอาเงินผมคืนให้ได้อ่ะ
เงินอะไรวะ
เฮ้ยมีคนมา
ตุลาการ
เฮ้ย
เฮ้ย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 ถอยถอยถอย
กันนานาไว้กันนานา
คุณหนูลงมาคุณหนู
หนูออกมาเร็ว
คุณหนู
หลง
เออตุลาการ
แกถอยออกไป
ควายเหรอ
แสง
เอาปืนออกมา
นานะเดินนานะ
คุณหนู
อะไรนะ
มันไม่ให้จับ
ข้าบอกว่าข้าไม่ให้จับคนพวกนี้ไง มีอะไรเปล่า
ได้ยินหรือยังได้ยินหรือยัง
เออเอองั้นงั้น
คุณสวเอาเอาไงคุณน่ะ
แล้ว
ฉันต้องการของในกระเป๋าใบนั้นคืนอ่ะ
คุณพูดอะไรของคุณวะก็บอกว่าไม่รู้เรื่องไงเว้ย
คุณเคลียร์ดิคุณใหญ่สุดไม่ใช่เหรอสวเคลียร์ดิ ตุลาการอะเคลียร์มาดิ
อำนาจเยอะนะไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
อยากเจอไม่ใช่เหรออำนาจเยอะ
ข้าไม่จับ
งั้นฉันขอให้มาเฟียทุกคนในแก๊งมีสิทธิ์ในการออกตามหากระเป๋าพวกนี้ คุณตำรวจ
เออ
คุณโอเคไหม
ได้ตกลงนั้น
เอาแล้วคุณจะไม่จับแล้วเหรอสวสวคุณจับดิ
แล้วนี่พวกยูจะปล่อยไอ้ได้หรือยังวะเฮ้ย
ข้าไม่จับ
สว
ปล่อยกุญแจมือซะ
มันบอกว่าข้าไม่ให้จับอ่ะ
ไม่จับ
เฮ้ย
อีกา
ไม่คุณยอมยอมขนาดนี้เลยเหรอ
เออพูดให้มันง่ายๆให้มันรู้เรื่องนี้ดิวะ
มันเกินอำนาจผมนะครับตรงจุดนี้
งั้นต้องให้แก๊งพวกมาเฟียทำงานด้วยนะ
จับก็ไม่ให้จับกระเป๋าเขาเป็นของพวกใครก็ได้สินะ
งั้นผมคุณจะบอกว่าพวกผมมีสิทธิ์ที่จะไปหากระเป๋าไม่ต่างจากตำรวจถูกไหม
ใช่มันเป็นคำสั่งของฉันค่ะจบ
แล้วมาโลนตกลงมึงไม่ได้เอาตังค์กูไปใช่ไหม
กูไม่รู้เรื่องกูไม่รู้เรื่อง
แล้วผู้หญิงผู้หญิงกูจำได้ผู้หญิงในแก๊งมึงอ่ะคนเมื่อวานอ่ะมึงสั่งให้เขาไปเอาไม่ใช่เหรอ
กูไม่ได้สั่งกูไม่รู้เรื่องเลย
งั้นแสดงว่าเขาปล้นเองว่างั้นเถอะ
กูยังไม่รู้เลยว่ามันไปไหน
ท่านสวคุณพูดเองนะผมเป็นผมเป็นคนหนึ่งที่โดนปล้น ดังนั้นใครที่หาเจอก่อน มีสิทธินะ
ฉันยังยืนยันคำเดิมค่ะมันเป็นคำสั่งของดิฉันค่ะ
เอาแล้วรอเฮียเลยครับไปหาสิครับรอไปแล้วเรา
ไป
ไปไปไป
สนุก
ลงเลยแยกย้ายหาลงไป
ครับคุณหนูไปครับ
คะหากระเป๋าเหรอคะ
ใช่ครับหากระเป๋าครับ
เฮ้ยโยฮันเราใช้แท็กซี่ แท็กซี่แท็กซี่
ไปเลยได้ได้
โยฮัน
ไว้เลยไป
บอกพวกแท็กซี่
ได้ได้
เจอเจอที่อู่เจอที่อู่
ได้
อุ้ยเมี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 ยที่รัก ที่รัก ที่รักขึ้นรถที่รักที่รักขึ้นรถ
ลืมเมียมึงไอ้
โอ้ย ทำได้ไหมนะว่ารถ
เร็วดิรีบหา
โอ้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 
รีบหาเลยนะให้เจอก่อนพวกนั้นเลยนะ
ที่รักเราต้องไปรวมก่อนเราต้องเราต้องใช้แท็กซี่ที่รัก
แท็กซี่ใช่ไหม
เราต้องให้พวกแท็กซี่เป็นคนช่วยหาใช่ เพราะว่าเราอ่ะมีสายเป็นแท็กซี่ดังนั้นเราต้องใช้แท็กซี่เป็นประโยชน์
ไอ้ ลาฮีมอะไรนั่นจะช่วยได้ไหมเมื่อกี้เหมือนข้าเจออยู่แถวอู่น่ะ
เอาตรงๆนะเห็นพวกแท็กซี่เนี่ยมันดูกระจอกงอกง่อยอย่างเงี้ยแต่เรื่องหาข่าวหาคนน่ะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวลาฮีมมันหาให้ได้เลย ดังนั้นเรื่องนี้ที่รักเป็นความลับนะ นี่ไงถึงมาอู่แท็กซี่ก่อนนี่ไง
ข้าจะไปบอกใครได้อะข้าก็ไม่บอกใครทั้งนั้นเลยข้าอยากได้เงินคืนจะแย่อยู่แล้วเนี่ย ข้าก็ไม่อยากให้เจ้าโดนพ่อด่าไหมล่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจัดเป็นสองกลุ่มนะ กลุ่มหนึ่ง ที่มากับชวลิตกลุ่มหนึ่งไปกับอาเทนาแล้วก็เฮดิส อาหลิวโกดพี่โบยะ มากับชวลิต ที่เหลือแยกย้ายไปกับเฮดิสแล้วก็อาเทนาแบ่งเป็นสามกลุ่มกระเป๋ามีทั้งหมดสี่ใบ
โอเคได้
ไปสมีเฮ
โอเค
พวกแท็กซี่ไม่อยู่ คุณโกด อาหลิว เช็คข่าวใครมีเบอร์ของลาฮิมให้พวกแท็กซี่ออกเช็คข่าวเลย
ไม่เลยผมไปถอดก่อนไปไม่งั้นเดี๋ยวไม่
คุณลักกี้ครับ ผมฝากกระจายแท็กซี่เช็คข่าว คน สโคปงานนะครับคนถือกระเป๋า นะครับเป็นกระเป๋าสะพายข้างมีทั้งหมดสี่ใบฝากหาหน่อยครับ
ได้ครับ
โอเคพวกเราสี่คนได้ยินผมไหม
ได้ยิน
เราจะรู้เราแค่สี่คนเท่านั้นนะห้ามไม่ให้คนอื่นรู้เพราะงานนี้เป็นงานแฝง
ทราบ
มายืนใกล้ๆกันหน่อยเดี๋ยวคนอื่นได้ยิน มีเป็นไงบ้างข้อมูลลาฮิมอยู่นี่
ไม่อยากยืนตรงนี้เลยเว้ย
ไม่เอานะหยุดทะเลาะกันสักหนึ่งพักหนึ่งได้ไหมถ้าใครทะเลาะกันให้พี่โบยะยิงแม่งทั้งคู่นี่แหละ
อ่ะเข้าเรื่องเลยกัน
เรามันก็ทีมเดียวกัน ลาฮิมอยู่ไหนนั่นไงลาฮิม ตกลงได้ข้อมูลยังอาหลิว
ว่าได้แล้ว
ว่ามา
คนแรกอ่ะ อยู่ที่สวนสนุก
สวนสนุก โอเคงั้น เราถอดเสื้อสี่คนถอดเสื้อแล้วใส่หน้ากาก ไปอย่าให้คนอื่นในทีมรู้ โอเคไปสวนสนุกสี่คนเคลื่อนที่ คุณโก๊ตขับให้ผมได้ไหมไอ้สี่คันไปเลย ยังไม่รู้นะอยู่ตรงไหนช่วยกันกระจายหาด้วย พี่โบยะอาหลิว
มึงไปก่อนเลยมึงจะไปที่ไหนกูได้ไปทับกับมึง
ไอ้พันสีขาวนะ
ไป เคลื่อนที่ไวเลย ถ้าเกิดเราใส่ใส่หมวกแล้วรอยสักจะหายครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงถ้าเกิดเราใส่หมวกอ่าใส่หน้ากากปุ๊บรอยสักหายนะฮะ คนกางเกงขาวน่าจะเป็นอาหลิว สวนสนุกเหรอที่แรก
เอ๊ะ
คุณโก๊ต คุณโก๊ต
ว่าไง
อาวุธเมื่อกี้ที่ให้มาไม่มีกระสุนปืนกล
ไม่มีเหรอ
เร็วเถอะพวกวาไคลี่มาแล้วรถคันเมื่อกี้
เอาหัวไปก่อนไป
โอเค
ไปใช้ก่อน ยูซี่
เตรียมตัว น่าอยู่ในนี้ โอเค พี่โบยะ มีตำรวจตามมานะอีกฝั่งหนึ่ง เราต้องเข้าถึงตัวก่อน อาหลิวนำทางพี่โบยะคุณโก๊ตอยู่ท้ายสุด
พี่โบยะข้างหน้าพี่
เจอแล้วเจอแล้ว ไปไปไปตามอย่าให้คนอื่นได้ก่อนเรา
ทราบทราบ
ถ้าเจอตำรวจขวางเก็บตำรวจได้เลย
ทราบ เรียบร้อยครับคุณหนูมันล้ม
เช็คกระเป๋าเช็คกระเป๋า อาหลิวสะพายกระเป๋าเลยอาหลิวสะพายกระเป๋า
มาแล้ว
ใครถือกระเป๋าเห็นไหม ลบลบลบ
อย่าให้ใครเข้ามาได้อย่าให้ใครเข้ามาได้ อาหลิวรีบค้นของเอากระเป๋าไป เราได้กระเป๋าแล้วไป
ได้กระเป๋าแล้ว
โอเคไปที่รถเดี๋ยวคุ้มกันอาหลิวรีบเอาสะพายกระเป๋าสะพายกระเป๋า สะพายเลย
เฮ้ยเราต้องชิงกระเป๋าเราต้องชิงกระเป๋ามาให้ได้
จะชิงยังไงอะ
ไปหนีลบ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 
พี่โอยะไปไปไปขึ้นรถได้กระเป๋าแล้วไป ออกทางนี้ออกทางนี้ ขึ้นรถนำก่อนเลยเดี๋ยวถ่วงให้ไปขึ้นรถ ขึ้นรถเลยไป อะหลิวกลับฐานด่วนไปอย่าบอกใครด้วย เฮ้ยหลิวรถอ่ะรถอ่ะรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ
เฮ้ยไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไปก่อนไป รถไม่มีทะเบียนใช่ไหมคันเมื่อกี้ รถรถอะหลิวไม่มีทะเบียนใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีทะเบียนโอเคกันไป ไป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  เราไม่ได้ยิงคือเมื่อกี้เราไม่ได้ยิงเอาตายนะหลิวเข้าใจไหมเราแค่มาเอาของเราได้ของเราก็กลับ
เข้าใจโอ้ยิงแค่ตรงขาตำรวจไม่เฉย
อะหลิวนับจำนวนเงินหาที่แอบ เอาเข้าไปในอู่อู่อู่ชวลิตอ่ะ
อ่ะนี่
โอเค
อู่เรือเนี่ย
ไม่ใช่ งั้นเอาเงินไปนับแล้วก็กระจายจำนวนเงิน
ได้
คุณโก๊ตหาที่อยู่ของกระเป๋าใบที่สอง กระเป๋าใบที่สองอยู่ไหนหาที่อยู่ ถ้าเกิดใครค้างเราออกเข้าใหม่นะครับ กระเป๋าใบแรกอยู่ที่เราแล้วนะเราได้มาสี่คน เอ่อคุณโก๊ตผมต้องการเปลี่ยนปืนอะอูซี่ไม่ไหวว่ะ
โอเคได้
โอเคหลิวจำแนกเป็นเพชรหรือเป็นเงิน
เงินชาวลิต
โอเคนับเงินสดเลยมีเท่าไหร่โอเค
ได้
งั้นไว้ใจนะอหลิวเอาเงินไปซ่อนเลย เอาเงินไปซ่อน
ทราบทราบ
โอเคความลับ เดี๋ยวเราเราเปลี่ยนปืนรอที่ที่สอง โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะอหลิวเตรียมให้พร้อมแล้วได้ที่ต่อไปบอกเลยเดี๋ยวขอ เยี่ยวแป๊บ
ได้
สนับสนุนโดยยูฟ่าหนึ่งเก้าหนึ่ง
โอเคต่อ ฮึบ อหลิวที่ต่อไป
ได้ผมกำลังหาอยู่
ที่ต่อไปที่ต่อไปเคลื่อนเลย เอากวาดให้หมดเรากวาดให้หมดเราแค่
ที่ต่อไปได้แล้ว
โอเค ขึ้นรถมา อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวว่าขับให้ชวลิต
โอเค คุณโก๊ตตกลงเมื่อกี้ได้ปืนไหม
ผมให้อหลิวแล้วเดี๋ยวรอคุณแล้วกันนะ
โอเคได้ได้ โอเคได้ละ เอส เอ็ม จี โอเค อยู่แถวนี้ใช่ไหมหลิว
ตามมาทุกคนตามมา
Go ไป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  อ่ะหลิวเงินจัดการเรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยโอ้จำแนกใส่ตรงที่เก็บอุปกรณ์พวกลือละ
อ๋ออยู่ตรงโกดังริม
ใช่ตรงกล่องแดงๆแล้วของพวกลือน่ะ
โอเคเมื่อกี้ชวลิตทุบหน้าเฮล่าไปวะ เต็มเบ้าเลย
ก็แค่ผู้หญิงอย่าไปสนใจเลย
ลงข้างล่าง ลง โอเค โอเคที่นี่ใช่ไหม
ตรงนี้แหละชวลิต อ่ะอย่าพึ่งไป
เดี๋ยวก่อนพวกเซเว่นเอสยืนอยู่ตรงนู้นนะ
อาโกส ฝากปืนไว้กับอัวอ่ะ ตามปืนนี้ไป
ไหนเซเว่นเอส เอามา
เมื่อกี้หลิวขี่ผ่านมาแล้วเดี๋ยวผมไปตามให้แล้วกัน
ถ้ามันไม่รู้ก็ดีแล้วคุณโก๊ต เอาชิบหายไปตามทำไมเล่า อาหลิวพี่โบยะไป
ทราบ
ในนี้นะ
ในนี้
เอารถอาหลิวเอารถมอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอกเดี๋ยวเรายึดคันนี้กลับด้วย
ทราบ
เฮ้ยสลิป มาทำอะไร
ไปด้วยได้ไหมหนูไปด้วยได้หรือเปล่า
ไม่ใช่เรื่องของเธอเธอรู้ได้ไงว่าอยู่ตรงนี้
ก็หนู
ไม่เกี่ยว
ตามพี่มาตั้งนานแล้ว
อย่าไปยุ่งกับพวกวาไคลี่ไม่ต้องทำไม่ต้องไปสนใจมันเลยเอาของก่อน
ก็ถ้าใครเร็วกว่าคนนั้นก็ได้ของนะ
ยิงเซเว่นเอสเลย ให้มันถอยไปยิงมันเลย
เตือนนะบอกไว้ก่อน
ไป ยิงขู่พอนะ
ทราบ
ขึ้นมาขึ้นมา
เอ้ยเวแล้ว
ปล่อย
ปล่อย
สลิปปล่อย เฮ้ย
ฮะ
ไปไหนแล้ว
เออกระโดดขึ้นมาข้างบนนะครับ
เวแล้ว
เออ
มันอยู่ไหนวะ หามันอยู่ไหนอะหาให้เจอ อันหลิวย้ายย้ายเซฟเอสขึ้นมาได้ เฮ้ยเธอเอามันไปไว้ไหน สลิป
อะไร ก็เปล่าซะหน่อย
เธอเอามันไปไว้ไหน
พี่อยากรู้เรื่องตลกตลกหรือว่าเรื่องเล่าปะล่ะเดี๋ยวหนูพูดให้
อะไรเล่าเอามันไปไหน